พู้นน่ะ อยู่เทิงฟ้าพู้นน่ะ บ่ได้ยินเสียงวะ โอ้ เพิ่งได้ยิน
อ๋อ เสียงของผึ้งมา
เสียงผึ้งมา โอ้ย พู้นน่ะ เสียงปานว่าฟ้าฮ้องวะ เสียงฟ้าดังลั่นเลยพู้นน่ะ
ลงหลายลูกกันนั่นน่ะ
ลงอยู่บ่ ลงอยู่บ่
ลงอยู่ ลงจุดเก่า ลงจุดเก่า
ลงจุดเก่า
ตรงนั้นมันค่าย
ถล่มไอ้อิสราเอลอย่างนั้น นี่ละ เดี๋ยวจะบอกกับผมเขาไปคอมเมนต์นี่